ด้านที่สาม การบริหารและการจัดการศึกษา ผู้บริหารโรงเรียนบ้านคลองหิน บริหารการจัดการสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มีการกำหนดวิสัยทัศน์ชัดเจน ยอมรับความเห็นของครูและบุคลากรทุกคน บริหารจัดการโดยมุ่งเน้นเป้าหมายการพัฒนาผู้เรียนทุกคนเต็มตามศักยภาพ เป็นที่ยอมรับเชิงประจักษ์ มีการพัฒนาองค์กรอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมทุกภาระงานอย่างสมดุล ทั้งในด้านคุณภาพและด้านกายภาพ ที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการให้นำเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และพัฒนางานทั้งในสถานการณ์ปกติ และสภาวะภัยพิบัติ จัดการพัฒนาระบบข้อมูล และสารสนเทศเป็นระบบ เป็นปัจจุบัน พร้อมใช้อย่างครอบคลุมทุกภาระงาน พัฒนาส่งเสริมกระบวนการคุณภาพภายในของโรงเรียนให้มีความเข้มแข็ง โดยวิธีการจัดการประสานความร่วมมืออย่างเป็นระบบ ส่งผลให้คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีความพึงพอใจในการบริหารจัดการ ครูและบุคลากรมีความรู้ ความเข้าใจ มีความสามารถและมีส่วนร่วมในการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างครอบคลุม มีการดำเนินงานนิเทศติดตาม ประเมินผล และรายงานผลประจำปี ตามแผนงานโครงการ หรือกิจกรรมตามระยะเวลาที่กำหนด มีการนำผลการประเมินไปพัฒนาและปรับปรุงดำเนินงานอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ ด้านที่สี่ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนบ้านคลองหิน จัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยครูผู้สอนทุกคนมีการวิเคราะห์ผู้เรียน ทั้งรายบุคคลและรายกลุ่มเป้าหมาย วิเคราะห์หลักสูตร ออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ เน้นการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning จัดกระบวนการเรียนรู้ และใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย สอดคล้องกับธรรมชาติของวิชา วัดและประเมินผลตามสภาพจริง ตัดสินผลการเรียนอย่างเป็นระบบ ตามระเบียบการวัดและประเมินผลของโรงเรียน ครูผู้สอนทุกคน มีความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพของผู้เรียนแต่ละบุคคล มีการนำผลการประเมินไปใช้ในการจัดกิจกรรมซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนที่ต้องการการดูแลช่วยเหลือ และจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่มีความรู้ความสามารถโดดเด่นสู่ความเป็นเลิศ ด้านที่ ห้า ความดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคลองหิน เป็นโรงเรียนที่มุ่งเน้นการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนทุกคน ให้มีการพัฒนาเต็มตามศักยภาพอย่างสมดุล มีจิตสาธารณะ มีทักษะชีวิต สอดคล้องกับวิถีชีวิตของผู้เรียน กิจกรรมดีเด่นของโรงเรียน ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน เป็นที่ยอมรับได้แก่ กิจกรรมวิถีมุสลิม สอดคล้องกับวิถีชีวิตของนักเรียนในชุมชน และกิจกรรมตามโครงการพัฒนาการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมุ่งสร้างเสริมทักษะชีวิต และทักษะอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านคลองหิน ได้รับการยอมรับในคุณภาพการจัดการศึกษาทั้งจากหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่น โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับเกียรติบัตรการจัดการขยะในหน่วยงาน ด้านการสร้างจิตสำนึก ความรู้ในการผลิต และบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียง และยังได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนดีศรีตำบล โรงเรียนบ้านคลองหิน เป็นโรงเรียนที่ชุมชนให้ความไว้วางใจ ยอมรับและศรัทธาในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และมีความสุขมาอย่างต่อเนื่อง